อันนี้ทางเขาเมืองลับแลเลยครับ อันนี้ผมกำลังสิเข้าปากถ้ำครับ ผมมาฮอดแล้ว อันนี้คือน้ำใสอีหลีครับนี่คือผมสิเข้าไอไปเมืองลับแลอยู่ทางสปปลาวเลยครับ เป็นเมืองที่ตัดขาดจากโลกภายนอกครับบัดนี้เขาย่างเข้ามาแล้วประมาณชั่วโมงหนึ่งเขาก็สิย่างต่อเข้าในถ้ำอีกครับนะครับถ้ำก็สิยาวมีคนมาเที่ยวน้ำก็ใสนะครับ ผมกำลังสิย่างเข้าปากถ้ำเอาบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งนำกันครับพี่ว่ามันสิเป็นยังไงนะครับ เบิ่งเอาเลยครับพี่น้อง
มีไฟส่งพร้อม
อืมเข้าไปเห็นไหมครับ เมืองลับแลเพิ่นว่ามาเที่ยวน้ำกัน ไปน้ำกัน ครับไปน้ำกันเรื่อยๆแล้วก็สิเข้าถ้ำปากถ้ำเลยครับเนี่ยนี่ครับถ้ายามหน้าฝนนี่น้ำท่วมเลยครับนี่ไปบ่ได้นะเห็นไหมครับเอาสิได้ย่างไป ตามทางนะครับให้พี่น้องเบิ่งเดี๋ยวให้สิดังลุยน้ำไปอีกมืดๆถ้าต้องใส่ไฟจากโทรศัพท์น้ำใสครับครับ โอ้ให้พี่น้องเบิ่งเย็นแล้วครับพี่น้องขอบคุณหลายๆที่พี่น้องเข้ามารับชมนะครับ เห็นไหมครับใสบ่ครับเนี่ยน้ำก็สิย่างเข้าไปที่นี่นะครับนี่ครับย่างเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยครับ อันนี้เขาต้องได้เปียกอยู่แล้วเขาจะย่างเข้าไปใส่ไฟนะครับใส่ไฟนี่เห็นบ่ครับงามบ่ครับไอพี่น้องเบิ่งปากถ้ำ